กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับ คลิปนี้พบพ่อบ่าวยันต์คนโก้ channel นะครับ พาพี่พาน้องไปเที่ยวนะครับ มรดกโลกนะครับ บ้านเชียงนะครับขึ้นทะเบียนเป็นทางการเรียบร้อยนะครับ ครับผม มีโอกาสไปเที่ยวนะครับ เมื่อบานมีโอกาสไปเที่ยวก็เลยไปเที่ยว บ้านเชียงนะครับ อำเภอหนองหานนะครับ จังหวัดอุดรแล้วก็ตามไปด้วย อำเภอบ้านดุงนะครับคำชะโนดนะครับ เรื่องราวนะครับ เรื่องราวความเป็นมานะครับ บ่าวยันก็ได้เสาะหานะครับเบิ่งข้อมูลแล้วก็ด้วยตาแล้วก็เอา ข้อมูลทางอื่นๆนะครับมาเรียบเรียง เว้าสู่พี่น้องฟังครับ เริ่มต้นนะครับ นักศึกษามหาลัยนะครับ สมัยหนึ่งสองพันห้าร้อย ศูนย์เก้านะครับ คือคุณ ด็อกเตอร์ สตีฟนะครับ ได้ค้นพบนะครับ สะดุดท่อนไม้นะครับ กิ่งไม้หรือรากไม้นี่แหละครับ ก็ไปพบนะครับ พวก เครื่องปั้นดินเผานะครับ แตกเรียงร่าง ในแถวๆนั้นนะครับ วัดโพสีนะครับ พ่อเพิ่นลุกขึ้นมานะครับ ลุกขึ้นมานะครับ มองหา ก็เห็น เครื่องปั้นดินเผานี่ครับเรียงรายนะครับ แล้วสังเกตการณ์นะครับ ก็คิดว่าที่เนี่ยต้องมี จุด ฝังศพนะครับ คล้ายๆที่ป่าช้านะครับ ป่าช้าฝังนะครับ ใน ในความคิดเรื่องเล่าที่ได้ พบมานะครับ ก็เลยได้ทำการนะครับ ทำการ ส่งเรื่องเล่าหรือหยังต่างๆนะครับ ก็สิมีการอนุญาตการอิหยังนะครับ เริ่มต้นลง ขุดลงไปนะครับ จั่งสิคิดว่าเป็นต้องฝังศพแน่นอนนะครับ ก็ในเวลาต่อมานะครับ พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ การขุดค้นเริ่มต้นขึ้นนะครับ การขุดค้นนะครับในสมัยนั้นนะครับ พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ขุดค้นได้สิ่งของภาชนะนะครับจำนวน สิบแปด ตันนะครับ ใน ที่เพิ่นบันทึกไว้นะครับ วัตถุภาชนะ สิบแปด ตันนะครับ วัสดุดังกล่าวนะครับ มีเครื่องปั้นดินเผานะครับ สองร้อย ใบนะครับ เศษวัสดุต่างๆนะครับ อีก สองพัน ชิ้นนะครับ เอ่อแล้วก็มี โครงมนุษย์นะครับโครงมนุษย์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกโครงนะครับก็ส่งไป มหาลัยนะครับฮาวาย เพื่อทำการ วินิจฉัยว่าเป็น จังใดนะครับพศใดอายุการเท่าใดนะครับ แล้วก็มีโครงสัตว์ ต่างๆนะครับไปส่งไปนิวซีแลนด์ นี่คือจุด ขุดค้นนะครับ จุดขุดค้นกับพิพิธภัณฑ์นะครับ อยู่คนละหม่องเด้อพี่น้อง คือจุดขุดค้นนะครับก็คืออยู่วัดโพสีนะครับจุด การที่ค้นพบขุดนะครับ นี่คือนี่นะครับจุดนี้นะครับอยู่คนละที่กับพิพิธภัณฑ์ที่เราไปเที่ยวชมนะครับตรงนี้ครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ เอ่อจ้าง เสียบัตรคนละสามสิบบาทนะครับ
มันคือสิออกดอกมาแล้ว คือสิมาลงด้วย
ขอบคุณขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับ เดี๋ยว เพื่อนใหม่นะครับเพื่อนใหม่นะครับก็ทิมคอมเมนต์ไว้เพื่อนเก่าก็ทิมคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวยังเข้าไปติดตามนะครับเข้าไปดูช่องนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ อันดับแรกนะครับเข้าไปนะครับก็ไปพิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับเดี๋ยวแล้วก็สิกลับมาจุดนี้นะครับพี่น้อง คือกลับมาจุดนี้ว่าเป็นแหล่งที่ขุดค้นนะครับ กับ พิพิธภัณฑ์นี่คนละที่นะครับ พอเราออกมาจากพิพิธภัณฑ์นะครับก็ได้กลับมาจุดนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับเก็บบัตรคนละสามสิบบาทนะครับ
เพราะว่ารู้แล้วต้อง
วัดสันติรู้ยัง
มันต้องฮอดพันซับแหม
มันจังไล่ได้นะ
แม่น
อ๋อแสดงว่าเขา สมพอมันบ่ หลังจากนะครับหลังจากเอ่อเที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับแล้วก็มาแวะนะครับ วัดเอ่อดอกบัวงามนะครับ บ่ยันก็จื่อบ่ได้นะครับเป็นวัดอะไรนะครับแต่ว่าก็ถือว่าก็ ดังนะครับมีคนมา ชมมากราบมาไหว้กำลังสร้างกำลังอากาศเอ่ออลังการนะครับ ห้องโถงนะครับห้องดอกบัวงามนะครับจะมี พระพุทธรูปนะครับที่กราบไหว้นะครับมีพระคาถานะครับ พระคาถาที่เราบทสวดนะครับ สวดกราบไหว้นะครับ ขอบคุณขอบคุณนะสำหรับพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณหลายๆเป็นพระคุณอย่างสูงอย่าถิ่มอย่าปะกันเด้อพี่น้อง
โอเคสกายไปเบิ่ง
เป็นกำลังใจนะครับให้บ่าวยันช่องน้อยๆช่องนี้ครับผม อ่ะพี่น้อง มาพากันตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันนะครับสิ่งดีๆงามๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่ดีมีสุขเดินทางปลอดภัย ประสบการณ์ทุกสิ่งทุก ความหวังปรารถนาทุกๆประการนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ เอฟ ซี สู่คนที่เข้ามาติดตามก็ ขอให้อธิษฐานจิตไปนำกันนะครับได้เบิ่งได้บุญนำกันนะครับพาพี่พน้องมาเบิ่งมาทำบุญนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับกราบลานะครับพี่น้องสู่คู่สุคนเบิ่งแต่ต้นจนจบหรือเบิ่งน้อยเบิ่งหลายก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม